สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Kendomomo ครับผมกับคลิป Unbox Manga นะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานกับการ Unbox Manga วันนี้ผมกลับมาแล้วกับ 2 กล่องใหญ่ๆ เบิ่มๆเลยนะครับผมสั่งโหดเหมือนโกรธค่าส่งนะครับ <laughs> ซึ่งที่ผมหายไปนานเนี่ยก็พอดีช่วงนี้ผมติดนะครับติดการ์ตูนเนี่ยแหละครับ <laughs> ไม่ได้มีอะไรหรอกครับ ก็ช่วงนี้ผมมานั่งดูวันพีซซ้ำอีกรอบเนี่ยวันพีซ คือวันพีซเนี่ยมันเป็นการ์ตูนยาวใช่ไหมแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ผมอะ มันเป็นเรื่องที่ผมอะ ดูตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วผมอะดูซ้ำแค่รอบเดียวไงผมไม่เคยดูวันพีซซ้ำแบบนารูโตะอย่างเงี้ยนะนารูโตะอะผมดูซ้ำบ่อยมากผมจะจำได้ทุกอย่างแต่วันพีซอะผมก็เลยกลับมาดูซ้ำอีกรอบเพื่อทบทวนความจำนะครับผม ช่วงนี้ก็ติดวันพีซแล้วก็นี่ครับผมกล่องที่1นี่เดี๋ยวแกะอีกกล่องแล้วเดี๋ยวค่อยแกะ bubble พร้อมกันนะครับ มันมี story อยู่นะครับว่าทำไมผมถึงสั่ง2กล่องนี้นะครับ story ก็ต่อเนื่องมาจากวันพีซ box set เนี่ยแหละครับคือเขาแจกส่วนลด100บาทใช่ไหมสำหรับ คนที่สั่ง box set วันพีซเพราะว่าเขาจะส่งล่าช้า พอได้ส่วนลด100บาทผมก็เลยตอนแรกยังไม่ได้อยากจะสั่งอะไรแต่มันมีส่วนลดไงก็เลยใช้สักหน่อยผมก็เลย นี่ครับสั่งกล่องนี้มาครับเป็นกล่องแรกตอนนั้นมีถ้าจำไม่ผิดนะรู้สึกว่าจะมีดันดาดันได้โปสการ์ดเดี๋ยวเรามาแกะดูว่าโปสการ์ดเป็นยังไงนะครับผมเพราะว่าเนี่ยผมสั่งมาตั้งนานแล้วแล้วก็ดองไว้ นะครับดันดาดัน แล้วจากนั้นเนี่ย หลังจากที่ผมสั่ง <laughs> ไอ้กล่องเนี่ยมาได้สักแป๊บเดียวนะครับ Black Clover เล่มที่31ออกมาพอดีเลย ออกมาใหม่พร้อมกับโปสการ์ดนางเอกนะครับโนเอล สวยมาก ผมก็เลยจำเป็นต้องสั่งอีกกล่องนะครับผม ทำไมมันไม่ออกมาให้เร็วกว่านี้นะครับผม ผมก็เลยต้องสั่ง2รอบนี่คือเป็นที่มาว่าทำไมผมถึงสั่ง2กล่องกันนะครับในครั้งนี้ สั่งเยอะอย่างกับงานหนังสือนะครับทั้งที่ไม่ใช่งานหนังสืออะไรเลยครับปกติทุกอย่างนี่ครับ ดันดาดันเล่มที่3นะครับผมเล่มล่าสุดเลยเป็นเรื่องที่ผมเคยทำรีวิวไว้แล้วเรื่องนี้สนุกมากการ์ตูนใหม่รูปเล่มก็ดีนะครับของสยามหาเก็บง่าย แล้วก็กระดาษก็ดีด้วยนะครับเป็นกระดาษ Smooth Bright Plus นะครับเป็นกระดาษชนิดใหม่ที่คล้ายๆ Green Read เลยนะครับผมไอตัวละครเนี่ยนางเอกปะผมไม่แน่ใจ เพราะว่าเท่าที่ผมจำได้เนี่ยเล่ม2มันมีตัวละครใหม่มาเว้ยแล้วตัวละครเนี่ยหน้าตามันเหมือนนางเอกมากเลย ไอ้แว็บแรกที่ผมเห็นผมก็นึกว่านางเอกกลายเป็นว่าคืออาจารย์คนเนี้ยอาจารย์ที่วาดเรื่องดันดันดันเนี่ย ผมว่าเขาวาดตัวละครหน้าคล้ายกันเกินไปนะครับผมก็เลยตาเขาวาดตาเหมือนกันเลยแค่แบบทรงผมมันไม่เหมือนกันนะผมตอนแรกผมนึกว่าเป็นนางเอกแต่ก็ไม่ใช่นางเอกนะครับเป็นตัวละครใหม่ที่หน้าคล้ายกัน นี่แล้วก็ โปสการ์ดนะนี่ ดันดาดัน สวยงามนะ นี่ ประมาณนี้ โปสการ์ดที่ล่อเราให้เราต้องมาซื้อนะครับ มาดูปกด้านในดันดาดันกันนะครับ เปิดมากับภาพสีนะครับ เป็นไง ก็โอเคนะครับ ภาพสี ก็สวยน่ารักดี นี่ กระดาษมันแบบนุ่มๆเลยนะ Smooth Bright Plus เนี่ย โอเคเลย ไอตอนเนี้ยนะ สยามหลายๆเรื่องผมก็เห็นว่า เขา reprint เป็น Smooth Bright Plus แล้วนะ เผลอๆนี่ Black Clover ที่ผมเก็บนี่อาจจะหลังหักก็ได้นะครับผม มันอาจจะ reprint ใหม่เป็นกระดาษ Smooth Bright Plus ก็ได้นะ เหมือน Spy Family แล้วก็มหาเวทผนึกมารนะครับ มหาเวทผนึกมารที่ว่าเป็นพิมพ์ใหม่แล้วนะครับ เจอพิมพ์ใหม่กว่านะ เป็น Smooth Bright Plus แล้วก็ Spy Family ก็เป็นกระดาษแบบใหม่นะ พิมพ์ใหม่เล่มบางเลย ดีนะผมยังไม่ได้เก็บ Spy Family เนี่ย ผมจะได้มาเก็บแบบพิมพ์ใหม่ล่าสุดไปเลย เรื่องต่อมาครับ Black Clover เล่ม 11 นะ นี่การ์ตูนโปรดของผมอีกเรื่องหนึ่งเลย มันมาก เฮ้ย อันนี้มันซีลแปลกๆนะดิ ดูดิ เขาซีลแบบเอาสกอตเทปมาแปะนะครับ <laughs> ช่างมันนะครับ ทำไมซีลแปลกๆ ซีลไม่เหมือนเล่มอื่น นี่ อันนี้เล่ม 11 แล้วก็นี่ครับ เล่ม 14 เล่ม 10 ครับผม นี่ Black Clover เนี่ยมันเป็นการ์ตูนที่ผมซื้อแบบซื้อไม่เรียงเล่มนะครับ ซื้อสลับไปซื้อสลับมาเพราะว่า มันขาดตลาดนะครับ ช่วงหนึ่ง ตอนนี้เขา reprint ใหม่ละ รู้ไหม reprint หลังจากไหน reprint หลังจากที่ผมสั่งไอ้กล่องที่2เนี่ยมาครับ พอผมสั่งกล่องที่2มาปุ๊บ เขาก็ reprint ทันทีนะ แทนที่ผมจะได้กดมาพร้อมกัน ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยไปตามเก็บทีหลัง รู้สึกว่ามันจะมีเล่ม 8 หรือเล่มไหนสักอย่าง 2-3 เล่มเนี่ยครับที่ขาดตลาดไปนาน แต่ว่าตอนนี้เขา reprint ใหม่หมดแล้ว ผมจะได้ตามเก็บสักที Black Clover เพราะว่าแบบผมเก็บมานานอะแล้วแบบเก็บแบบแหว่งๆอะนะครับ เก็บไม่ครบสักที นี่ กล่องที่2ครับ ตอนแรกเนี่ยจะไม่มีกล่องนี้แล้วนะ ถ้าเกิดว่า เขาไม่มีโปสการ์ด Black Clover เล่ม 31 มาล่อ แล้วทำไม หลังจากที่อยากได้แค่โปสการ์ดเล่มเดียว สุดท้ายแล้วมันงอกออกมาเป็นขนาดนี้ครับผม โอ้โห เรื่องมันมีอยู่ว่า หาโปสการ์ดก่อน นี่เลย โปสการ์ดสุดสวยที่เราตามหา นี่โนเอลนะครับ ต้องบอกว่าผมอะ ยังดูไม่ถึงนะ ยังดูไม่ถึงไอ้ที่มันโนเอลที่มันมีร่างอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนพระเอกอะยูโน่อะ ผมก็ยังดูไม่ถึงที่มันมีร่างแบบร่างเท่ๆอะไรพวกเนี้ย แต่ว่า ผมเห็นแล้วแหละว่าร่างเนี่ยมันสวยดี แล้วก็โปสการ์ด สวยจริงๆ เป็นโปสการ์ดที่สวยมากนะซึ่งผมก็ยังไม่รู้ว่าร่างอะไรซึ่งผมก็ spoil ตัวเองไปแล้ว <laughs> นะครับนี่ แต่เอาเป็นว่าพอโปสการ์ดนี้ผมก็เลยแบบต้องรีบตามเก็บนะแล้วแบบว่าตอนแรกพอกดเล่มเดียวนะครับกลายเป็นว่าค่าส่งเนี่ย50 บาทนะครับ นี่ครับเล่ม31เล่มล่าสุดของ Black Clover คือหนังสืออ่ะเขาลดเหลือประมาณ59 บาทใช่ไหมแต่ค่าส่งหนังสือประมาณ59 บาทในเว็บกับค่าส่ง50 บาท โหผมรู้สึกว่าแบบแพงมากผมก็เลยแบบ หาอะไรกดมาเพิ่มให้มันครบกลายเป็น700นะครับให้มันครบ700จะได้ส่งฟรีนะ ไม่รู้ว่าคุ้มไหมนะจากที่ตอนแรกเสียค่าส่ง50 บาทแต่ไม่อยากเสียค่าส่งกลายเป็นว่าเสียตังค์เยอะกว่าเดิมซื้อหนังสือเรื่องอื่นนะครับ นี่ Black Clover เล่ม31สวยนะเท่โปสการ์ดสวยมาก ถือว่าคุ้มแหละกับที่ตามเก็บมานะครับ นี่แล้วก็27นะครับพวกนี้ก็จะตามเก็บ Black Clover นะครับพวกเล่มที่ขาดๆนะถึงจะยังอ่านไม่ถึงนะครับแต่ว่าก็ซื้อมาเก็บไว้ก่อนเนี่ยนี่27เล่มนี้เล่ม19นะครับBlack Clover เนี่ย ผมอ่ะ <laughs> มาอ่านแล้วขี้เกียจดูแบบเป็นอนิเมะใน Netflix แล้วเพราะว่าภาพไม่ค่อยสวยนะครับขัดใจภาพขัดใจแต่ว่าเพลงเพราะมากนะเพลงอนิเมะ Black Clover เพราะจริง แต่ว่าก็ตามอ่านดีกว่านี่ เดี๋ยว ผมรู้สึกว่าผมอะขาดอีกสัก 2-3 เล่มนี่แหละเล่มที่มันขาดตอนนี้เขา reprint ละเดี๋ยวค่อยไปตามเก็บจะได้ครบๆกันสักทีนะนี่ Black Clover มีใครชอบไหมเอาจริงกระแสมันไม่ค่อยดังอะไรเท่าไหร่นะแต่ว่าผมก็ชอบอ่ะนี่ แล้วก็นี่ครับ หนังสือที่สั่งให้ครบ700 บาท <laughs> นี่นิยายนะครับ One Piece ทาฟาก้าลอ เนื้อเรื่องเป็นยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ซื้อมาก่อนนะ ซื้อมาเก็บไว้ ลอเนี่ยก็เป็นตัวละครที่ผมชอบมากนะครับคุณหมอเท่หล่อเท่ นี่รู้สึกว่านิยายเนี่ยค่อนข้างเก่าแล้วนะเก่ามาก แต่ว่าก็ ซื้อมาเก็บไว้เพราะว่ายิ่งเก่าเนี่ยถ้ามันหมดบางทีมันอาจจะ หาไม่ได้แล้วแบบนิยายวันพีซฟิล์มแซดอะไรพวกเนี้ยผมก็มีอยู่นะนิยายวันพีซฟิล์มแซดซึ่งมันเก่าแล้วมันก็หมดแล้ว นะเขาก็ไม่รู้ว่าเหมือนจะรีหรือเปล่านะ รูปเล่มสวยงามนะครับตรงส่วนของที่เป็น ลอตอนเด็กก็เป็นพิมพ์นูนออกมาได้นะครับ นี่นูนออกมาจากหน้าปกเลยแล้วก็ตรง คำว่าลอนะครับนี่ เออิจิโร่โอดะ ชูเอชะคากามิ นี่ ลายด้านหลังนี้ก็เป็นพิมพ์นูนออกมานะครับ ก็โอเคเลยนะครับ เนี่ยเขาตรงนี้เขียนว่า250นะแต่ว่าผมสั่งในเว็บอ่ะมันลดเหลือเท่าไหร่ สักอย่างผมจำไม่ค่อยได้แล้วนะครับแต่ในเว็บมันจะลดจากราคาปกอยู่นะครับ นี่ ฉากสุดซึ้ง ด้านหลังเป็นยังไงโคราซอน นี่ไม่มีอะไรพันธนาการแกอีกแล้ว ทั้งพรมแดนเหล็กของเมืองสีขาว ทั้งอายุไขอันแสนสั้น ไม่มีใครมาจำกัดแกได้ อย่างซึ้งนะครับ ทัฟฟาก้ารอ กับคุณโคราซอน วันพีซ มีรูปไหม ไม่มีรูปเหรอ <laughs> ผมนึกว่าจะมีแบบรูปมารูปเปิดนิยายอ่ะแบบปกตินิยายมันจะมีแบบรูปที่ดึงเปิดออกมาใช่ไหมเปิดมาจากหน้าปก แต่นี่ดัน ไม่มีรูปอะไรเลยนะครับ นี่มีกี่ chapter มีทั้งหมด5บทนะครับ4บทแล้วก็บทส่งท้ายอีกบทหนึ่ง หน้าหนึ่งมีนิดเดียวเองนะครับผมว่าอ่านแป๊บเดียวก็น่าจะจบแล้วนะครับดูดิตัวหนังสือก็ใหญ่นะแล้วก็แบบ ไม่เยอะไม่เยอะผมว่าเป็นนิยายที่อ่านแป๊บเดียวจบได้ อ่านวันเดียวก็จบได้นะครับ <laughs> ต่อมาครับผม เอวานเกเลียน นี่เล่ม12และเล่ม13ซึ่งเล่ม14ก็มาแล้วนะครับเล่มสุดท้ายเล่มจบ มาเรียบร้อยแล้วใครที่เป็นสาวกเอวานเกเลียนก็ตามเก็บกันได้เรื่องนี้ผมก็เคยรีวิวแล้ว รูปเล่มเนี่ยดีพรีเมียมสุดๆผมอะรอลุ้นให้เขามี box set ไหมจะมีไหมเพราะว่าเล่ม14เล่มจบเล่มสุดท้ายก็ออกมาแล้วนะครับอยากให้มี box set มากเลยแบบกันสื่ออะไรอย่างเงี้ย นะ ทำ box set ออกมาเลยครับผมมาซื้อแน่นอนถ้ามี box set เอวานเกเลียนนะครับ นี่ เล่ม13 14ก็ไปตามเก็บกันได้หรือจะรอเป็นแบบแพ็คชุดไหมเพราะว่า พอมันออกครบ14เล่มแล้วมันก็น่าจะมีเป็นแพ็คชุดตามมานะครับ ถ้าใครไม่รีบก็อาจจะรอลดราคาอะไรอย่างนี้ก็ได้เพราะว่าสยามเนี่ยหนังสือมันหมดยากอยู่แล้วนะครับผม <laughs> หนังสือหมดยากนะครับแต่ Black Clover ก็รอนานอยู่กว่าจะ reprint นะ หลังจากที่ผมเคยรีวิวไว้กับเอวานเกเลียนว่า ภาพสีของหน้าปกแต่ละเล่มสวยมาก เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูกันว่า เล่ม13กับเล่ม12ภาพจะสวยหรือเปล่า นี่เล่ม13นี่เป็นหนังสือที่พรีเมียมมากผมชอบ โห นี่ครับ เหล่าเด็กๆ นี่คลาสสิกสุดๆผมชอบลายเส้นแบบมังงะมากเลยนะ คือแบบอนิเมะก็โอเคแต่แบบมังงะก็แบบนี่อ่ะ มังงะมันเท่อ่ะเดี๋ยว <laughs> ไอ้นี่มัน ตัวนกปะตัวที่มันกินปะในอนิเมะ นี่ครับ ภาพสีมีแค่นี้เอง สวยนะ ลายเส้นแบบ ลายเส้นสวยมากอะดูดิ นี่ แล้วเต็มตา เต็มตาสุดๆอะ โอ้โห ต่อมาครับเล่ม 12 ชืบ นี่ มาดูหน้าสีกัน โอ้โห อาซึกะอีกแล้วนะครับ จริงผมเมนเลมากกว่านะครับ ชอบอายานามิเลมากกว่า แต่อาซึกะก็ชอบไง คือมันเลือกยากมากเลยนะเรื่องเนี้ยว่าแบบใครแบบ number one นะครับ อาซึกะกับเล เนี่ยน่ารักสุดๆ นี่ โอ้โห เป็นไง ภาพสี สุดยอด ถือว่าคุ้มอ่ะ เป็นหนังสือที่คุ้มอ่ะ ควรค่าแก่การเก็บอ่ะ ซื้อมาดูแค่หน้าสีก็พอแล้ว <laughs> ด้านในก็อ่านนะครับ ด้านในก็สวย นี่ ลายเส้น ดูฉากแล้วคล้ายๆกับในอนิเมะอยู่นะครับ แต่เดี๋ยวไปอ่านดูว่าจะต่างกับอนิเมะแค่ไหนนะครับ กับเอวานเกเลียน ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับหนังสือมังงะ แล้วก็มีนิยายด้วย ที่สั่งในช่วงเดือนมิถุนาที่ผ่านมานะครับ จากสยามอินเตอร์ล้วนๆเลยนะครับ โดนโปสการ์ดล่อซื้ออีกแล้วนะครับผม นี่ ก็เดี๋ยวผมทำคลิปใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็รอติดตามรับชมกันได้เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ มีเรื่องไหนแนะนำเรื่องไหนใหม่ๆ จะป้ายยาก็แนะนำกันได้ครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย